ต้องหลีกให้กันค่ะ ถนนแคบ คันขับรถขึ้นมากะระวังนิดนึงพี่น้อง ถนนมันก็สิแคบเนาะ หาจุดหลบหลีกให้กันเอาพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนค่ะ มื้อนี้สาวสีชมพูพามาเที่ยวเมือง Ålesund พี่น้อง มาเบิ่งกัน ขับรถขึ้นมาเทิงเขามาเบิ่งมาชมวิวเมือง Ålesund กันพี่น้อง ตอนนี้สาวสีชมพูอยู่เทิงขับรถขึ้นมาอยู่เทิงเขาAksla แล้วพี่น้อง Aksla สาวสีชมพูสิพามาชมวิว ถนนก็แคบแคบพี่น้องรถสวนทางกันก็บ่ได้ต้องจอดให้กันเอาเนี่ย <laughs> สาวชมพูเคยมาอยู่มานี่ครั้งหนึ่งนี่สาวชมพูมาครั้งที่สอง การเดินทางขึ้นมาเบิงวิวจุดชมวิวของเมือง Ålesund ตรงนี้สามารถเดินทางมาได้สองทางเด้อพี่น้องเด้อขับรถขึ้นมาเทิงเขาหรือว่าสิย่างขึ้นมาจากอันทางเมืองก็ได้พี่น้องคันย่างขึ้นมานี่ก็ใช้เวลาย่างจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะต้องย่างขึ้นมาทั้งหมดบันได 418 ขั้นนะพี่น้องขึ้นมาจุดชมวิว ตรงนี้เป็นถ้ำอหย่างบุค่ะเห็นคนลอดเข้าไปนะพี่น้อง นี่คนลอดเข้าไปในถ้ำแล้วก็ไปทะลุอีกด้านหนึ่งสาวชมพู่บ่ลอดดอกเด้อถ้ำนี่ละจ้าขึ้นมาถึงแล้ว
Why do they walk on both sides?
ก็จุดชมวิว
Huh?
ค่ะ must stop for them because them walk two way. อันนี้คนย่างบ่ได้ย่างมาแต่ไกลดอกพี่น้องเขาเจ้าจอดรถอีกจุดหนึ่งแล้วเขาเจ้าย่างต่อนิดหน่อยเขาเจ้าบ่ได้มาจอดจุดนี้น้องเนาะกะเกาะน่ะเนาะอยู่กลางทะเลเลยนะพี่น้อง วิวงามโชคดีอยู่ฝนหยุดพอดีพี่น้องมาฮอด ได้ชมวิวพอดีฝนหยุดพอดีเลย มาถึงบนยอดเขา Aksla
Aksla.
Aksla พี่น้องยอดเขา Aksla ตอนนี้มาถึงแล้วมาถึงจุดชมวิว นี่ละพี่น้องขึ้นมา ตรงนั้นก็สิเป็นเกาะต่างๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีบ้านมีหยังอยู่ตรงเกาะตรงนั้น แล้วก็อันตรงเกาะนู้นบ่แม่นแม่นเกาะนั่นเกาะนี้จ้ะสาวผู้เคยไปเบิ่งคอนเสิร์ตหญิงลีอยู่เกาะนี่ล่ะพี่น้องครั้งหนึ่งเพราะแฟนถึงบอกว่า heter this island for we concert อะ
Giske.
ฮะ
Giske.
กริสตา
Giske.
กริสกะเนี่ยเคยไปเบิ่งคอนเสิร์ตหญิงลีอยู่นี่จ้ะแต่ว่ามานอนอยู่ในเมืองแล้วก็เขาสิมีรถพาไปเบิ่งคอนเสิร์ตหญิงลีอยู่เกาะนั่นเลยพี่น้องนี่ๆเกาะนี่ป่ะพี่น้องเราไปเบิ่งจุดชมวิวกันเราย่างไป ลงไปเบิ่ง ลงไปชมวิวกันจ้า พี่น้อง เดินไปเดินไป
Нет, зайка, там стоять нельзя. Я тебе могу на ручки.
Ser den går jo der borte. Er det bare det her nede, liksom, så ikke det
ใส่ว่าเมือง Ålesund นี่งามเด้อพี่น้องมาเบิ่งดูล่ะ มีน้ำทะเล ไปกลางเมืองเลยพี่น้อง เมียมีหน้าที่ถ่ายวิดีโอ สามีมีหน้าที่ถ่ายรูปไว้ให้ ฝนตกอีกแล้ว กำลังปรอยๆ อย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตก
Jeg vil
นี่พี่น้องที่สาวชมพู่บอกว่าถ้าขึ้นมาเทิงเขานี่มาสองได้สองทาง คันบ่ขับรถขึ้นมาก็สามารถย่างขึ้นมานี่จ้ะ ถ้าย่างขึ้นมานี่ต้องย่างบันไดทั้งหมด 418 ขั้นค่ะพี่น้องเพื่อขึ้นมา เห็นบ่จ้ะก็มีคนย่างขึ้นมาอยู่จ้ะ เป็นการออกกำลังกายเนาะย่างขึ้นมาก็ได้จ้ะพี่น้อง ย่างขึ้นมาจาก
Må nedover.
โตเมืองค่ะพี่น้อง
Den
ย่างขึ้นบันไดมาก็มีคนย่างขึ้นเรื่อยๆแต่สาวชมพู่บ่ได้เคยย่างขึ้นมาจักเที่ยดอกจ้ะสาวชมพู่ขับรถขึ้นมาทั้งสองครั้งเลยจ้ะ
Ja, men ikke sant? Det er jo samme på alle. De hadde ikke råd til fire sånne, de hadde råd til to sånne her og en. For det er jo samme på alle.
Det var det stemmer.
Ta frem
Jeg går med og kjøper en is nå.
ตอนนี้สาวชมพู่อยู่เทิงกันยอดเขา Aksla พี่น้องพาขึ้นมาชมวิวของเมืองÅlesund พี่น้อง ด้านหลังสาวชมพู่นี่เป็นอันเมือง Ålesund เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้สาวชมพู่ขึ้นมาอยู่เทิงยอดเขา
Mamma, er det strengt forbudt?
บ่มีแดดพี่น้องฝนกำลังปล่อยลงนิดนึงตอนมาถึงบ่มีฝนบ่มีแต่ก็บ่หนาวดอกจ้าบ่มีลมฝนเริ่มปล่อยๆลงนิดนึงแล้วพี่น้องตอนเนี้ยมาดูกันพี่น้องมาดูกันชมวิวสวยๆจ้า
Du har lov.
Du, jeg har lokk til is, men ser du at det gitter der nede? Da er det stengt her. Kunne jeg være også sånn?
Jo, men jeg går helt opp.
Det klarte du. Du, jeg liker ikke suppejenter.
Du er suppejente.
Vi har ikke noen suppejenter i familien vår.
Du sutrer.
Nei.
Jo, du sutrer.
Det er pappa, jeg sutrer aldri.
Mamma, du sutrer når du var liten.
Nei.
Jo.
Det huset min går rett i bakken.
Pappa! Pappa!
Det der, ja.
Mamma.
Ja, tata idzie już. Tata już idzie.
Oi, der er den. Nei, det er en annen.
Ja nie zniszcz butów pierwszy
Mamma, der er det en annen.
Ja. Der kjørte vi forbi der. Se her er trappa, ser du der?
Ja.
Ja.
Så skal man gå ned der.
Der står det 367, de har båret den vogna opp, de. Det er ok. Ja, se her, trappa går ned der. Så er det masse folk som går, ser du?
Kan vi gå ned trappa?
Ja, vi tar toget ned nå, men
ระยะทางย่างขึ้นมาเขาสิบอกบันได
dagen
พอมาถึงมัน
Hvis du har lyst. Men det er et stykke også. Hvor er pappa da? Å ja.
เห็นบ่พี่น้องพอมาถึงบันไดจุดเนี่ยจุดตัวเลขคนยาง บันไดตรงนี้อันขั้นที่ 367 พี่น้อง แต่ขึ้นมาถึงเนี่ย 418 ขั้น เจ้าก็บอกขึ้นมาอันนี้ยังบ่ฮอดนะพี่น้อง
Bilen parkerer langt, sto langs veien hele veien.
อ๋อ มีรถแบบนี้พานักท่องเที่ยวขึ้นมา อันนี้พอมาส่งอีกชุดหนึ่งก็สิรับอีกชุดหนึ่งไปจ้ะ แต่ก่อนสาวชมพู่มาบ่เป็นจ้ะ เอิ้นนักท่องเที่ยว นี่แหละจ้ะพี่น้องเมือง Ålesund เมืองสวย สาวชมพู่ว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่สวยสำหรับสาวชมพู่จ้ะ แต่ว่ามีแต่เมืองสวยๆล่ะว่าไปมาในนอร์เวย์เนี่ยจ้ะพี่น้อง คือมันมีแต่เทิงเขากับทะเลมันก็เลยงามเนาะ ไปย่างลงไป เห็นบ่พอเกือบสิฮอด อันเลขสุดท้ายที่เขาเจ้าบอกตรงที่บอกอยู่จุดสุดท้ายเนี่ย 408 พี่น้อง ตรงนี้ 408 ขั้น 408 409 410 11 12 13 14 15 16 17 18 418 ขั้นพอดีพี่น้องย่างขึ้นมาฮอดนี่ ตามนี้เลยจ้ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องคนย่างขึ้นมาเรื่อยๆ คนก็ย่างขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะ พี่น้อง คนย่างขึ้นมาเรื่อยๆตามถนน นักท่องเที่ยวแล้ว ได้เวลาเดินทางแล้ว รถจะออกแล้ว <laughs> พี่น้อง สาวสีชมพูนับไปฮอดจุดนี้ 418 แล้วเด้พี่น้อง อย่าลืมว่ามันต้องมาย่างขึ้นบันไดตรงนี้อีกเด้พี่น้อง ตรงนี้จักขั้นนี่บ่แม่น10กว่าขั้นอยู่หรือเนี่ยพี่น้อง เฉพาะตรงนี้เนาะ เบิ่งดูเนี่ย จักขั้นวะ เดี๋ยวสาวสีชมพูสินับพี่น้องจักขั้น บันไดขาวๆ บันไดขาวๆนี่ขึ้นมา 418 ขั้นแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมว่าย่างต่อขึ้นมาบันไดน้อยๆนี่อีก ตรงนี้อีก 22 ขั้น ทั้งเบิดเป็น 440 ขั้นพอดีพี่น้องในการเดินขึ้นมาถึงเขานี่ ถ้ามาทางอัน คันสิเดินเท้าขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวก็เดินออกขึ้นมาหลายอยู่พี่น้องเขาเจ้าเดินมาเที่ยว Ha det bra รถสำหรับพานักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวจ้า สำหรับคนขี้คร้านย่างเนาะพี่น้องเนาะก็มีรถนี่พามา ไปแล้ว น่ารักเนาะพี่น้องรถแหม รถไฟขบวนปูนปูน ปูนปูน Ha det bra ปูนปูน <laughs> มื้อนี้สาวชมพู่พาขึ้นมาชมวิวเมือง Ålesund แล้วเนาะขึ้นมาอยู่เทิงยอดเขา Aksla พี่น้อง สาวชมพู่ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปของสาวชมพู่ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมติดตามคลิปของสาวชมพู่สาวชมพู่ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจ สาวชมพู่ ทุกการติดตามที่เข้ามาสาวชมพู่ก็มีกำลังใจในการพาเที่ยวพาชมพาเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตลอดเวลาพี่น้อง สาวชมพู่ขอบคุณทุกผู้ทุกคนมื้อนี้สาวชมพู่สิขอลาไปก่อนมื้อนี้เฮาลากันอยู่เทิงยอดเขา Aksla จุดชมวิวของเมือง Ålesund เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวชมพู่ไปแล้วจ้าขอบคุณจ้าทุกผู้ทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs> Jeg er ferdig la. <laughs> I think so. สวัสดีค่ะ Oh no. No. สำหรับคนต้องการย่างนะพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 18 19 20 21 22 22 ขั้นแล้วตรงนี้ทั้งหมดจะเป็น 418 ขั้นแล้วพี่น้องย่างขึ้นมา นี่ล่ะพี่น้อง สามารถย่างขึ้นมาตรงนี้ เห็นบ่ก็มีคนย่างขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง เขาสิเขียนไว้ตรง 408 ตรงนั้นแล้วก็ ตอนอีกทั้งหมดมันสิเป็น นี่ล่ะพี่น้องสามารถย่างขึ้นบันไดนี่มา 418 ขั้นบวกอีก 22 ขั้นที่สิขึ้นไปตรงนั้นก็เป็น 440 ขั้นพอดีเนาะพี่น้องเนาะทางย่างขึ้นมาเห็นบ่พี่น้องวิว วิวพี่น้องวิว เมืองอันนี้สาวชมพู่ย่างมาตรงขั้นบันไดเด้อจ้าสาวชมพู่ลงมาจากข้างบนแล้ว
Her har det gått 480.
I trapper.
Hva?
เห็นบ่พี่น้องเขาเจ้าบอกอยู่นี่จ้ะ นี่เขาเจ้า เห็นบ่นี่พี่น้องเขาเจ้าบอกอยู่นี่จ้ะ 418 ขั้นในการเดิน การเดินสเต็ปตรงนี้ ขึ้นมา จุดที่พาเขาไปชมวิวเมื่อกี้นี่ล่ะจ้ะเนี่ย อันนี้ก็สามารถย่างไปได้พี่น้องนี่ อันนี้ก็สามารถย่างลงไปได้คือกัน Town Center กลางเมือง ย่างไปได้คือกันพี่น้องนี่ ลงไปเบิ่งเห็ดกันนะพี่น้องย่างลงไปล่ะย่างลงไปนำไปส่องเห็ดไปนำสิบ่ดีกว่าติพี่น้องนี่แหม <laughs> นี่ล่ะพี่น้องคันขับรถขึ้นมากะนี่เลย มีหม้องจอดรถจอดลาให้นะพี่น้อง ลานจอดรถอยู่ตรงนั้นนะ จุดชมวิวนี่เลยจ้ะ นี่ล่ะจ้ะขึ้นมาจอดได้เลย
Her har vi det. Nobody's back.